สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนยามเช้า วันนี้นะคะมีข่าวล่ามาแรงของคุณหมาแก่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามข่าวด่วนนี้กันค่ะ อย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วรบกวนช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้มี่ก่อนเลยจ้า สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป ที่รายงานหรือว่าเป็นการเปิดใจของคุณหมาแก่เลยก็ว่าได้นะ เพราะว่าหลังจากที่คุณหมาแก่เนี่ย หายไปเป็นระยะเวลาประมาณสี่วัน คุณหมาแก่ได้โฟนอินเข้ามาในรายการนะคะ โดยแจ้งว่าหมาแก่ อาจจะพักยาวหลังการผ่าตัดสักประมาณหนึ่งเดือนหรือว่าสองเดือน เพราะว่าการผ่าตัดใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยมันกระทบต่อการใช้เสียง แล้วก็ระบบการหายใจของคุณดนัยด้วย คุณดนัยเอกมหาสวัสดิ์ได้โฟนอินเข้ามาในรายการเจาะลึกทั่วไทย เผยคืนนี้จะมีการผ่าตัด ก่อนที่จะมีการพักฟื้นยาว ซึ่งอาจจะห่างหายไปจากจอทีวีพักใหญ่เลย แฟนๆรายการก็อาจจะเป็นห่วงเนาะ เพราะว่าต้องมีการพักฟื้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนเลย แล้วก็ส่วนในเรื่องของการอัปเดตโฟนอินเนี่ย ก็อาจจะตอบไม่ได้หรือว่าคาดการณ์ไม่ได้เลย เพราะว่าหลังผ่าตัดเนี่ยมันมีผลกระทบต่อระบบการใช้เสียงแล้วก็ระบบการหายใจ วันนี้นะคะ สิบเอ็ด มีนาคมนายดนัยได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ เอ็ม คอท ว่าอยากจะเปิดใจสักนิดนึงก่อนที่จะลาพักยาว เพราะว่าเดี๋ยวเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาคุณหมาแก่ก็จะต้องเข้าเตรียมตัวในเรื่องของการตรวจเช็คสภาพร่างกาย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการผ่าตัดจริงในเวลา ยี่สิบนาฬิกา แล้วก็ไม่ทราบเลยว่าจะเป็นการผ่าตัดแบบเล็กหรือผ่าตัดใหญ่ นับจากนี้เนี่ยก็คงจะต้องใช้ระยะเวลายาวเลยในการพักฟื้นพักร่างกาย เนื่องจาก มีความเป็นห่วงนะคะ เพราะน้องๆที่กำลังแบกในรายการอยู่เนี่ยก็มีความหนักหนาสาหัสกันนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยแฟนคลับของคุณหมาแก่เนี่ยเยอะมาก ก็มีความเป็นห่วงที่ตัวเองนั้นจะต้องลาไปพักฟื้นแบบยาวๆเลย ในเมื่อมีการผ่าตัดที่ค่อนข้างจะใหญ่ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะกระทบกระเทือนทางด้านของการหายใจ การใช้เสียงเนี่ยก็แสดงว่าจะต้องพักฟื้นยาว โดยทางคุณหมาแก่นะคะบอกว่า ก็หวังว่าคงจะไม่มีเสียงล่ำลือนะคะ หรือว่าเล่าอ้างใดๆอีก ที่อยากจะเปิดใจก็คือตนได้หายไปเป็นระยะเวลา สี่ วันนับตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม แต่ก็มีอะไรมากมายเหลือเกินนะคะ มากระทบทางด้านจิตใจ ซึ่งตัวคุณหมาแก่เองเนี่ยก็บอกก็ยอมรับเลยว่าตัวเองนั้นก็แปลกใจมาก แล้วก็ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ระยะเวลาเพียงแค่ สี่ วันเท่านั้นเอง จะมีอะไรที่ทำให้ ภายในจิตใจของคุณหมาแก่เนี่ยได้รับรู้บางเรื่องก็ดีบางเรื่องก็ไม่ดีนะ ส่วนประเด็นเฉพาะตัวที่ได้มีการถามว่าแล้ววันที่ได้หายไป สี่ วันเนี่ยได้เห็นอะไรบ้าง ตนก็ยอมรับเลยว่าได้เห็นทั้งสองด้านของความเป็นมนุษย์ นั่นก็คือในขณะที่ได้เห็นทางด้านของความกักขระของมนุษย์ หรือว่าทางด้านของการทอแลของความเป็นมนุษย์ด้วยเช่นกัน ตนได้เห็นมาหมด รวมทั้งได้เห็นถึงความงดงามของความเป็นมนุษย์เช่นเดียวกัน ในยามที่ตนนั้นมีปัญหา หรือจะเรียกว่า ใกล้ตายแบบจิโก ก็คงจะเห็นมิตรไมตรีพอสมควร แล้วคงจะตั้งข้อสังเกตได้ว่าเป็นมิตรไมตรีที่ไม่มีการแบ่งระหว่างเสื้อสีเหลือง สีแดง แล้วก็ไม่มีการแบ่งกั้นระหว่างความก้าวหน้าหรือว่าความล้าหลัง ไม่มีแม้แต่เส้นแบ่งสำหรับการอนุรักษ์นิยม เสรีนิยม ประชาธิปไตย เผด็จการ ไม่มีเส้นแบ่งเหล่านั้นเลย คำว่ามิตรไมตรีนั้นก็คือมิตรไมตรีจากผู้คนที่มีความหลากหลาย บางคน บางครั้ง อาจจะมาจากในมุมที่ตนเองนั้นคาดคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำ เพราะเขาได้เอาชื่อ ของความเป็นหมาแก่ ควรที่จะเอาขึ้นไปบนบัญชีหนังหมาซะด้วยซ้ำ แต่ กลับตาลปัตร ผมได้รับมิตรไมตรีอย่างคาดไม่ถึง ก็ว่ากันไป ประมาณนี้ก็แล้วกัน ถ้าพูดมากไปกว่านี้ก็อาจจะทำให้น้องๆ และผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนั้นมีความลำบากใจมากขึ้นไปอีก เมื่อถามว่าจะพักยาวแค่ไหน นายดนัยได้กล่าวว่าก็คงจะต้องเข้าใจถึงภาษาหมอก่อนนะ เขาจะบอกเผื่อไว้สักนิดนึง คือบอกไว้เยอะไว้ก่อน พอถึงเวลาถ้ามันสั้นมากกว่าเวลาที่กำหนดมันก็จะโอเค ดังนั้นหมอจึงใช้คำกลมๆ ก็คือสักเดือนหนึ่งหรือสองเดือน ซึ่งตนเนี่ยก็ตกใจ หมอก็บอกว่าถ้าสภาพร่างกายสมบูรณ์สักนิดนึง พอเดือนหนึ่งเนี่ยก็น่าจะเอาอยู่นะ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าจะเร็วกว่าหนึ่งเดือนหรือไม่นั้นก็มีความรู้สึกหนักใจนะ ก็อยากจะเร่งวันเร่งคืนเหมือนกันแหละ นี่ขนาดผมหายไปแค่สี่วันเนี่ย ผมยังมีเรื่องราวที่ผมหนักใจ มากมายอะไรขนาดนี้ คงไม่เกินเดือนนึงนะ ผมก็จะพยายาม ถ้าเกิดว่ามันเร็วมากกว่านั้น เพราะว่าการผ่าตัดในครั้งนี้เนี่ย มันกระทบถึงการใช้เสียงของผมพอสมควรเลย แล้วก็กระทบถึงการหายใจของผมด้วย ไม่ทราบว่ามันจะต้องใช้ระยะ เวลา นานแค่ไหนนะ ในการที่จะต้องพัก ก็ขอให้น้องๆเนี่ยได้สู้กันต่อไป เมื่อถามว่าระยะเวลาในการพักฟื้นหลังผ่าตัด ไม่สามารถที่จะใช้เสียงโฟนอิน หรือการอัปเดตข่าวใช่หรือไม่ นายดนัยได้กล่าวว่า ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่อาการ เพราะว่าการผ่าตัดเนี่ยมันจะไปกระทบกับระบบเสียง แล้วก็ระบบการหายใจ ดังนั้นสองอย่างนี้เนี่ยถ้าจะประคับประคองให้มันอยู่ แล้วมันใช้เสียงแล้วมันจะไม่เกิดการอักเสบ หรือว่าไม่หนักหนามากนัก หรือว่าไม่เกิดผลเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมา มันก็คงจะโอเคนะ ซึ่งตนก็ตอบไม่ได้จริงๆ แต่ว่าก็จะพยายามให้ถึงที่สุดก็แล้วกัน เพราะว่าก็รู้ว่าน้องๆในรายการเนี่ยก็แบกรายการกันจนหลังแอ่นอยู่ ก็เข้าใจอะนะ ผมก็จะพยายามให้ได้เร็วมากที่สุด ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็จะเป็นความคืบหน้าออกมาจากคู่อริ นั่นก็คือสื่อผู้จัดการออนไลน์นะคะ ที่ได้รายงาน แล้วก็ ความเป็นด้านมืดเนี่ย อันนี้ก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าคุณหมาแก่เนี่ยได้เห็นด้านมืดของใคร แต่นับว่าในเรื่องร้ายๆมันก็ยังมีเรื่องดีที่ซ่อนอยู่นะ เพราะว่าคุณหมาแก่ก็บอกว่า ในนั้นเนี่ยมันก็ยังมีมิตรไมตรี มีกัลยาณมิตรที่ หลุดรอดผ่านมาได้ ก็นับว่าเป็นเรื่องดีๆของคนรอบตัวของคุณหมาแก่ ก็อย่าลืมนะคะในวันนี้เวลาประมาณสองทุ่มคุณหมาแก่ก็จะมีการผ่าตัดจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครเป็นแฟนคลับนะคะ ก็เอาใจช่วยคุณหมาแก่ก็แล้วกัน แล้วก็หวังว่าน่าจะไม่มีผลกระทบอะไรมากมาย เพราะว่า ถ้าเกิดมีผลกระทบทางด้านเสียง แล้วก็ระบบหายใจก็น่าเป็นห่วงไม่น้อย ถ้ามีข่าวความคืบหน้าอัปเดตอย่างไร เราก็จะนำมารายงานให้เพื่อนๆได้ฟังกัน ได้รับฟังข่าวแล้ว ช่วยกันแสดงความคิดเห็นต่อกรณีของคุณหมาแก่ แล้วก็ช่วยกันให้กำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับมี่ด้วยค่ะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ